สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ 10 Minute Podcast นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึง ประเด็นที่น่าติดตามสเปอร์ในช่วง Pre-Season กันหน่อยนะหลายๆคนอาจจะแบบ เฮ้ย มันก็แค่อุ่นเครื่องหรือเปล่า ใช่ครับ มันก็แค่อุ่นเครื่องครับ คือเอาจริงๆอ่ะผมว่าอุ่นเครื่องเนี้ยมันก็ดูสำคัญอยู่ไม่กี่ทีมหรอกนะครับ แต่ทีมหนึ่งที่มันน่าจับตามองมากๆก็คือ San Antonio Spurs เว้ยเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ มีความน่าสนใจอะไรหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งผมก็ได้อ่านของBruno Passos นะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ เขาบอกว่า Spurs begin Victor Wembanyama era คือเริ่มยุค Victor แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็เต็มไปด้วยคำถามนะฮะ ซึ่งผมก็อ่านทั้งหมดแล้ว แล้วมันก็เต็มไปด้วยคำถามจริงๆนะ คือผมบอกอย่างนี้ก่อนว่า mindset ของผมเนี่ยนะครับ คือไม่ได้คิดว่าสเปอร์มันจะ ดีโดเดอะไรขนาดนั้นล่ะ นึกภาพออกว่าแม้ว่าจะได้วิกเตอร์เวมบันยาม่ามา เพราะผมยังเชื่อในคอนเซปต์ว่า roster construction มึงต้องดีมากๆด้วย ซึ่งตอนนี้ผมมองว่าหลายๆอย่างมันยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ และมันยังดูไม่ได้มีการลงล็อกอะไรเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับระหว่างนี้ครับช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ โดยเฉพาะแฟนสเปอร์สที่เข้ามานะครับ มาประเด็นแรกครับว่าทำไมเราถึงควรจับตามองทางด้านของสเปอร์สใน Pre-Season นะครับแน่นอนครับประเด็นแรกก็คือต้องเป็นเรื่องของเวมบี้อยู่แล้วนะครับถามว่าเอ้ยเวมบี้จะเก่งแค่ไหนช่างหัวมันไปก่อนครับช่างประเด็นนั้นไปก่อนแต่คำถามที่น่าสนใจคือเวมบี้จะเล่นในตำแหน่งไหนมากกว่าครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ผมเคยคุยกันมาแล้วว่าในช่วงสั้นๆมั้งว่าวิกเตอร์เนี่ยอาจจะได้เล่นเป็นตำแหน่ง 4 คือเหมือนวิกเตอร์ไม่ได้อยากเล่นตำแหน่ง 5 หรือเปล่าแต่ผมก็เชื่อว่าตำแหน่ง 4 มันคือตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับวิกเตอร์คือไม่ต้องไปรับ action เองไม่ต้องไปเป็นเซนเตอร์ที่แบบไอ้เหี้ยกูต้อง cover pick and roll อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่การเป็นตัว help เนี่ยแหละผมเชื่อวิกเตอร์เวมบายาม่าน่าจะทำได้ดีที่สุดในเรื่อง defense และสามารถ switch ได้ด้วยนะครับตรงนี้แหละที่มัน on point แต่คำถามคือแล้วเรื่องที่ตามมาคืออะไรครับเรื่องที่ตามมาคือเรายังไม่รู้ฮะและ pre-season นี้แหละฮะ เราจะได้เห็น potential เขาทั้งสองแบบว่าผมเชื่อว่าเขาจะได้เล่น 4 ใน starting lineup และอาจจะได้เล่น 5 ในช่วงรองลงมา และทีนี้เราจะได้เห็นแล้วว่าประเด็นไหนที่มันน่าจับตามองมากกว่ากันว่าเฮ้ยถ้าวิกเตอร์เล่น 5 เขาจะรับ action pick and roll ไหวไหมและเขาจะเจอกับ Big Center ไหวหรือเปล่าไม่ต้องโจอี้ไม่ต้องนิโคนะเอาเป็นแบบเอาเซนเตอร์ปกติที่แม่งเล่น post play ดีๆหน่อยเอาอูเชวิชหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ผมยังไม่ได้เช็คว่าเจอใครบ้างแต่นั่นคือ เรื่องที่น่าสนใจเว้ย ว่าเราจะได้เช็คแล้วอ๋อแม่งเล่น5เป็นอย่างนี้นะเล่น4เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยแหละคือประเด็นแรกที่ผมว่าน่าจับตามองมากๆนะครับ ประเด็นถัดมาคือเรื่องเกมรุกของวิกเตอร์เวนบันยาม่าเดี๋ยวเราจะเคลียร์เรื่องวิกเตอร์ให้จบก่อนเลยนะ เรื่องเกมรุกของวิกเตอร์เวนบันยาม่าเนี่ยเราพอเห็นแล้วแหละนะครับว่าใน Summer League เขาเป็นยังไงถึงแม้จะ 2 เกม แต่ว่าช่วง Pre-Season เนี่ยแหละ คือเรื่องที่ผมจับตามอง เพราะว่าเขาจะได้เล่นกับเกรด NBA player จริงๆนึกภาพออกปะไม่ใช่แบบ G League player Summer League player ผู้เล่นพึ่ง draft ใหม่ แต่ตอนนี้เขากำลังจะได้เจอกับผู้เล่น NBA จริงๆแล้ว เกมรุกนะครับที่หลายๆคน hype มันจะยังสามารถทำอย่างนั้นได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่า 2 เกมใน Summer League ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากอยู่แล้วนะครับ 3 แต้มจะเป็นยังไงนะครับ การ drive ที่แม่งเป็นปัญหามาตลอด โอเค คุณเลี้ยงได้อะไรได้ ผมไม่สนใจครับ เพราะว่ามัน same same shit กับคริสตัปพอซิงกิสครับพอซิงกิสก็เข้ามาด้วยแบบนั้น แต่คำถามคือการ drive ของวิกเตอร์เวนบันยาม่าจะ create space ให้คนอื่นได้แค่ไหน เออ นึกภาพออกไหมนะครับ แล้วจริงๆผมไม่รู้นะ คือผมไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือปีแรกของวิกเตอร์ แล้วผมก็ไม่ใช่กองเชียร์วิกเตอร์ด้วย ผมกองเชียร์เชตแต่ว่านั่นแหละ มันจะทำให้คุณเห็นว่า เฮ้ย พอคุณต้องมาเจอ NBA player อะแล้ว skill set ของคุณอะจะกดดันได้มากแค่ไหนกันเชียว ในฐานะของ generational talent ที่ทุกคนใฝ่ฝันนะครับนะซึ่งสำหรับผมก็ต้องโหดระดับหนึ่งนะถ้าคือผมอ่ะไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วนะแต่หมายถึงว่าถ้าคุณจะพิสูจน์ตัวเองว่าคุณเป็นระดับ generational talent จริงๆอ่ะคือมันต้องระดับหนึ่งที่โชว์ออกมาได้ว่าเชียสนี่สิว่า gravity ของวิกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ เรื่องถัดมาครับ เรื่องถัดมามันคงต้องพูดถึง อ้าว แล้วถ้าวิกเตอร์เล่น 4 ใครจะเล่น 5 ซึ่งข่าวหลาย ๆ ข่าวนะครับ ออกมาก็ไม่มีอะไรครับ นอกจากแซคคอลลินส์ฮะถามว่าเอ้ยทำไมต้องเป็นแซคคอลลินส์ล่ะครับนะฮะเรื่องหนึ่งก็คือเขาสูง6ฟุต11 ครับ และถ้าใครเป็นแฟนแซคคอลลินส์มาตั้งแต่ Portland Trail Blazers เนี่ยนะครับ ก็จะรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่เป็น spacing big ได้ ซึ่งน่าจะทำให้เวมบี้เนี่ยมี space ในการเล่นวงในหรือว่าการข้ามมากขึ้นนะฮะนะซึ่งผมก็เห็นด้วยมาก ๆ นะ ผมเห็นด้วยมาก ๆ กับการที่จะใช้แซคคอลลินส์คือยืน big 2ตัว7ฟุต3กับ6ฟุต11อ่ะมันน่าจะเป็นการ defense ที่ดีได้เลยนะครับในวงในคือเอาง่ายๆ อย่างที่ผมบอกว่า two big อ่ะ two big อ่ะเออใน regular season ยังไงมันก็ work อยู่แล้วนะครับ แต่คำถามคือไอรูปแบบเนี้ยจะ work แค่ไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามนะ แต่ผมเชียร์ว่าให้สเปอร์ใช้ line-up นี้ เนาะอ้าวแล้วถ้าแซคคอลลินส์เข้ามาใครต้องโดนระเห็จล่ะอ้าว ถูกป่ะซึ่งพอเราไปเช็คเนี่ยครับ ส่วนตัวผมเชื่อเลยว่าคนที่จะต้องโดนระเห็จออกไปนั่งสำรองเนี่ยไม่มีใครฮะ นอกจากทางด้านของ เจอร์มี่โซฮาน แน่นอนครับ คือผมมองว่า ยังไงวิกเตอร์ก็ต้องมี point guard ที่เล่นด้วยกันที่เล่น play and roll ดีๆซึ่งคำตอบของเขาคือเทรโจนส์ไงถูกปะแล้ว แน่นอนครับว่าเดวินวาเซลฮะ ก็เพิ่งจะต่อสัญญา5ปี146ล้านและก็ดูเป็นผู้เล่นที่ มี ceiling ที่สูงกว่าเคลดอนจอห์นสันไปแล้วในฤดูกาลที่แล้วอ่ะ ยังไงเขาก็คงได้ลงถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวจริงมันก็คงจะเป็น วิกเตอร์แซคคอลลินส์เคลดอนจอห์นสันนะครับทางด้านของเจวินวาเซลแล้วก็เทรโจนส์เพราะฉะนั้นทางด้านของ เจอร์มี่โซฮานต้องร่วงออกไปแน่นอนนะครับแต่ป๊อปก็บอกครับว่าเฮ้ย นะครับป๊อปบอกว่า ถ้าแมนูเล่น six man ได้ come off the bench ได้ จะมีใครที่ทำไม่ได้อีกอะเพราะเราก็รู้ว่ามานูโหดแค่ไหนนึกภาพออกไหมคือป๊อปก็พยายามฝังหัวเด็กๆไว้ว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มมันสำคัญนะเว้ยการลุกขึ้นมาจาก bench เนี่ยแล้วผมก็ดูจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่านสัมภาษณ์ของ โซฮานมาอะไรมาเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็รวมถึงอยากที่จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนั้นนะครับทีนี้ประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือผมไปอ่านเจอว่า curiously comprehensive answer from Sochan to the question about playing point guard ประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับคือมันอาจจะดูรุนแรงไปหน่อยกับการที่จะพูดว่าเฮ้ยเอาเทรโจนส์ไปนั่งสำรองไหมนะครับเพราะว่าโซฮานไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้นแต่มันก็มีการพูดฮะ Film Room The Jeremy Sochan Point Guard Experiment นี่อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราได้เห็นโซฮานลุกขึ้นมาจากมานั่งสำรองแล้วเห็น Big Five ของสเปอร์หรือเปล่า ถามว่าทำไมเฮ้ยทำไมมันต้องเป็น Big Five เพราะว่าถ้าเราดูจากอันนี้นะครับ นะฮะเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยโซฮานเป็น point guard เลยนี่เดวินวัตเซลนี่ใครว่าเบรกเวสลีย์หรือเปล่าด็อกแมกเดอร์มอตคือนึกภาพออกป่ะว่ามันอาจจะไม่ใช่ Big Five แต่ยุคไอ้รุ่นเนี้ยไอ้ปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็น forward five อะไรเงี้ยแล้วให้โซฮานเป็นคนถือบอลพยายามเล่น pick and roll พยายามถือบอลนะครับแล้วก็สุดท้าย attack เข้าไปเองคือแน่นอนอะว่าเนี่ยว่าว่างแล้วมึงก็ไม่ส่งอะนะครับ <laughs> เนี่ยว่างแล้วมึงก็ไม่ส่งแต่ว่าเราอาจจะได้เห็นมุมนี้ซึ่งทางด้านของ ผู้เขียนเนี่ยอย่างบรูโน่พาซอสเนี่ยเขาก็บอกว่า มันก็คงจะเป็นอะไรที่กาวไปนิดนึงอ่ะเขาก็พูดประมาณนั้นนะว่าอาจจะดูกาวไปนิดนึงที่จะให้โซฮานเป็น starting point guard แทนเทรโจนส์เลยแต่ว่าโอเคตรงนั้นมันดูแล้วอาจจะเป็นไปได้น้อยแต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่เห็นโซฮานเล่นเป็น point guard ใน line-up อื่นนะ ถูกปะ เออ ซึ่งประเด็นนี้ก็น่าสนใจฮะอ่ะอย่างเช่น play นี้เนี่ยค่อนข้างจะเห็นชัดเจนกว่า เนี่ยโซฮานรับบอลเลยฮะ มีเคลดอน มีวาเซล มีแซกถูกปะแล้วก็เนี่ยมีไม่รู้ว่าเบอร์ 31 ชื่ออะไรนะ แต่ว่าเนี่ยเราเรื่องประเด็นหนึ่งที่ผมค่อนข้างสนใจคือการที่โซฮานเป็น point guard เป็น big point guard เป็นตัวถือบอลเนี่ย คือแม่ง6ฟุต8ไง คือมันสามารถเป็น point ได้แล้วก็ คือมันสามารถ run offense ได้ แล้วก็เล่น hand off ได้ไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกว่าเออผมว่าน่าสนใจดี ผมเลยค่อนข้างเอนไปทางนี้แหละว่าโซฮานอาจจะได้ทำ experiment ที่ใหญ่ขึ้นในการเป็นตัวถือบอลหรือเปล่านึกภาพไหมผมพยายามจะไม่พูดว่า point guard เออแต่ point guard ก็คือทำให้ทุกคนเห็นภาพได้แล้วกันเนาะเออแต่ว่านั่นแหละ เออ น่าสนใจเนาะทีนี้ เรื่องประเด็นถัดไปที่น่าจับตามองก็คือเดวินวาเซลจะกลายเป็นอะไรได้บ้าง ที่ผมบอกว่าจะกลายเป็นอะไรได้บ้างฮะหมายความว่ายังไง หมายความว่าเดวินวาเซลเนี่ยคือได้รับความไว้วางใจจากสเปอร์อยู่แล้วล่ะเพิ่งเซ็นสัญญาไป 5 ปี 146 ล้านเหรียญนะครับคำถามคือเขาจะไปไกลได้ระดับไหน 1 จะเป็น solid role player จัดๆเลยหรือเปล่า 2 หรือจะ break ฟอร์มตัวเองอีกรอบหรือเปล่า จะ break out อีกรอบหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในปีที่แล้วเขาก็ break out มาแล้วรอบหนึ่งนะเดวินวาเซลอ่ะ 18.5 แต้ม 3 แต้มยิง 7 ครั้ง 38.7% field goal 44%ซึ่งดูไม่น่าเกลียดเพราะว่า effective field goal percentage เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 52 ก็ดูโอเคมาก ๆ นะ คือไม่ได้ดีอ่ะ ไม่ได้ดีเวอร์ แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียด แต่ประเด็นคือปีที่แล้วเขาลงไปแค่ 38 เกมฮะ นี่คือ big question ของผมว่า continuity ของเดวินวาเซลจะมาถึงหรือเปล่า และเขาจะก้าวไปเป็น very solid role player ได้หรือเปล่า หรือจะเอ๊ะ break ไปแบบ border all star borderline เลย ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงต้องพูดถึงเดวินวาเซล เพราะจากดูโดยรวมแล้วเนี่ยเดวินวาเซลมี ceiling ที่จะกลายเป็นมือ 2 ต่อจากเวมบี้ได้มากที่สุด มีทั้ง threat นอกและ threat ใน threat ในคือเวมบี้เออจะกูจะพูดว่า threat ในเป็นเวมบี้ก็พอได้แหละ ถ้า 2 คนนี้มัน mix กันเนี่ย ผมก็ว่ามันเป็นหมัด 1-2 ที่ดีเนาะแล้วทีมก็ดูจะคาดหวังไม่น้อย เพราะฉะนั้น นี่คืออีกเรื่องที่น่าจับตามองว่า เฮ้ย ใน Pre-season เนี่ยเดวินบาเซลจะได้รับบทบาทเป็นตำแหน่งไหน จะได้ถือบอลเยอะไหม หรือว่าจะเป็นตัว scorer pure ๆเลยดี มีภาพออกไหมสูง6ฟุต5ไซส์ไม่แย่ คาดหวังจากการ defense ได้ด้วย ยิ่งถ้าเป็น two way ยิ่งน่าสนใจ เนี่ยแหละฮะ ในช่วง Pre-season เราอาจจะต้อง มองมุมนี้ให้ได้มากขึ้น เออเนาะเนี่ยน่าดูทั้งนั้นเลยฮะน่าดูทั้งนั้นเลยว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วสเปอร์จะ มีแนวโน้มเป็นยังไง ถูกไหมซึ่งจริงๆเดวินวาเซลเราสามารถดูได้ทางฤดูกาลเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องวิกเตอร์เวมบันยาม่ากับเจเรมี่โซฮานเนี่ยเราอาจจะได้เห็นตั้งแต่ช่วง pre-season ก็เป็นได้ ผมเลยเอามาคุยกันในคลิปนี้นะฮะนอกจากนั้นฮะอีกคนหนึ่งที่ผมค่อนข้างหวังนะก็คือทางด้านของมาลาคายบานแฮมและอีกคนก็คือจูเลียนแชมเปนีจูเลียนแชมเปนีเนี่ยถามว่าทำไมผมถึงค่อนข้างคาดหวัง เพราะว่าเขาสูง6ฟุต8ในเนี้ยมันอาจจะดูแบบ หน่อมแนมอะนะเออแต่ว่ามันไม่ได้หน่อมแนมหรอกมึงยิง 5.4 ครั้งยิงลง 40%แล้วในซัมเมอร์ลีกแกก็ระเบิดฟอร์มได้ นี่อาจจะเป็น six man ของวิกเตอร์เวมบันยาม่าเออ นะครับคือในซัมเมอร์ลีกถ้าใครได้ติดตามช่องผมเนี่ย โอ้โหจูเลียนแชมเปนีเนี่ยโหดมากๆนะครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องดู คือผมเลยบอกไงว่า ด้วยความที่พวกเขาเป็นทีมเด็กยังไม่ได้มีความ consistent หรือว่าสม่ำเสมอให้เราเห็น รวมถึงยังไม่ได้เซตทีมกันด้วย มันเลยยังมีคำถามมากมาย รวมถึงโค้ชป๊อปจะจัดการอะไรยังไงอีก ถูกไหมเออ มันเลยมีแต่คำถามไง โอเค มึงเข้าสู่ยุควิกเตอร์เวมบันยาม่าอย่างที่บรูโน่บอกแหละ แต่คำถามก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ คือสุดท้ายผมก็ยังเชื่อว่า คือผมยังไม่เชื่อจริงๆว่าสเปอร์แม่งจะแบบ take a high leap อะกระโดดสูงไปเลยแบบแค่วิกเตอร์เข้ามาแบบseason breakout ของเวสเซลอะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าปีนี้เขายังไม่เข้า play off นะแม้ยังไม่เข้า play in ด้วย ในมุมมองของผมนะ <laughs> ขออภัยแฟนสเปอร์ แต่ว่านั่นแหละ นี่คือเรื่องที่น่าจับตามอง เพราะยังไงผมก็สนุกอยู่แล้วในการได้ดูสเปอร์ คือไม่ได้แช่งบอกก่อนนะ ไม่ได้แช่งแต่ฝั่งเวสมัน fucking shit so hard อะนึกภาพออกไหมเออนะครับอ่ะรอดูฮะ รอดูผมก็เป็นกำลังใจให้นะ ผมก็เป็นกำลังใจให้แฟนๆสเปอร์ แล้วก็ใครมีความคิดเห็นว่ายังไง game plan เอยอะไรเอยความรู้สึกเอยพิมพ์กันเข้ามาได้ครับ ช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าฮะทุกคน บ๊ายบาย